กลับมาติดตามข่าวเช้า NBT News กันต่อนะครับ ช่วงนี้เริ่มกันที่ประเด็นทางสังคมนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ บ้านบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ พร้อมกับมอบนโยบายการขับเคลื่อนภารกิจกระทรวง และยังได้ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่หน่วยงานทีมพม.หนึ่งเดียวของจังหวัดชลบุรีครับ โดยในพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นมีจำนวนผู้สูงอายุมากถึง 900,000 คน และอีกไม่กี่ปีก็จะเพิ่มขึ้นเป็นหลักล้านคนครับ ซึ่งพื้นที่ที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ บ้านบางละมุงมีขนาดหลายร้อยไร่ทำให้มีศักยภาพที่จะใช้รองรับจำนวนผู้สูงอายุที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตได้ นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านบอกว่า อีกไม่เกิน 10 ปี ประเทศไทยจะมีจำนวนผู้สูงอายุมากกว่า 20 ล้านคน ทำให้ต้องหาพื้นที่รองรับให้มากขึ้น เนื่องจากปัจจุบันมีพื้นที่รองรับไม่เพียงพอ ซึ่งจากการที่มีจำนวนผู้สูงอายุที่ต้องดูแล ยังมีจำนวนมากเกินกว่าที่กระทรวงพม.จะดูแลได้ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องตั้งรับ และต้องสร้างการตระหนักให้กับสังคมรับรู้ถึงวิธีการดูแลผู้สูงอายุ การป้องกันโรคในผู้สูงอายุ ตลอดจนหากลไกดูแลผู้สูงอายุในหลายมิติ ทั้งนี้ในปี 2569 การเสนองบประมาณของกระทรวงพม.จะเน้นดูแลกลุ่มผู้สูงอายุ ด้วยการเพิ่มสถานที่และบุคลากรในการดูแลผู้สูงอายุให้มากขึ้น เนื่องจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพม.ทั่วประเทศ ยังมีพื้นที่ที่เป็นที่ว่างพอในการปลูกสร้างอาคารรองรับ และให้การดูแลผู้สูงอายุได้ และในการจัดหาบุคลากรเข้ามาดูแลผู้สูงอายุนั้น ได้จัดให้มีโครงการนักบริบาลและพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุขึ้น โดยจะต้องเป็นผู้ที่ผ่านการอบรม และเป็นผู้เชี่ยวชาญในหลาย ๆ ด้าน เมื่อออกไปปฏิบัติหน้าที่ก็จะได้รับค่าตอบแทนให้เดือนละ 10,000 บาทครับ